สวัสดีครับเพื่อนๆชาวหงส์แดงลิเวอร์พูลทุกท่านเรากลับมาพบกันอีกครั้งกับสรุปข่าวเด่นลิเวอร์พูลประจำวันที่นี่เหมือนเคยครับ ทีนี้เราจะมาไล่เลียงเรื่องราวที่เกิดขึ้นเมื่อค่ำคืนที่ผ่านมาที่บอกได้เลยว่าเพียงแค่คืนเดียวเท่านั้นแต่มันเกิดหลายสิ่งหลายอย่างที่เรียกได้ว่าส่งผลกระทบต่อทีมเราและการไล่ล่าตัวทางอเล็กซานเดอร์อิซัคศูนย์หน้าตัวเก่งมาจากทางสาลิกาดงนิวคาสเซิลยูไนเต็ดแบบหลายแง่มุมจริงๆอย่างที่เราทราบกันดีอยู่แล้วว่าลิเวอร์พูลวางตัวของเขาเอาไว้เป็นเป้าหมายหลักทีเดียวหลังจากสืบทราบมาว่าตัวของทางนักเตะพยายามจะดิ้นรนการย้ายออกจากทางนิวคาสเซิลถึงขั้นที่ตัวของเขามีการเข้าไปบอกกับผู้บริหารถึงความประสงค์ที่จะย้ายทีมนอกจากนี้ก็ยังมีเหตุการณ์ต่างๆเกิดขึ้นไม่ว่าจะเป็นการปฏิเสธกลับมารายงานตัวฝึกซ้อมกับสโมสรการที่เขาไม่ได้เดินทางไปทัวร์ทวีปเอเชียในช่วงปรีซีซั่นร่วมกับเพื่อนร่วมทีมหรือแม้กระทั่งการที่ตัวของทางอิซัคเองมีการขอแยกตัวกลับไปฝึกซ้อมกับทางอดีตต้นสังกัดเก่าอย่างทางเรอัลโซเซดาดในประเทศสเปนซึ่งทุกสิ่งทุกอย่างมันก็ชี้เป้าไปในทิศทางเดียวกันหมดว่าตัวของเขาต้องการที่จะย้ายมาอยู่กับทางลิเวอร์พูลของเรา ซึ่งก่อนหน้านี้หากเพื่อนๆจำกันได้ช่องของเราก็เคยรายงานข่าวโดยอ้างอิงทางฟาบริซิโอ โรมาโน่ไปแล้วว่าลิเวอร์พูลจะมีการยื่นข้อเสนอขอซื้อตัวนักเตะอย่างเป็นทางการในช่วงไม่กี่วันข้างหน้าซึ่งท้ายที่สุดมันเกิดขึ้นแล้วจริงๆตั้งแต่เมื่อค่ำคืนที่ผ่านมา หลังจากทางลิเวอร์พูลของเรามีการยื่นข้อเสนอเมื่อรวมกับเงื่อนไขโบนัสเพิ่มเติมไปแล้วที่ตัวเลข120ล้านปอนด์แต่ก็ถูกทางนิวคาสเซิลตอบปฏิเสธกลับมาแบบทันควันกันเลยทีเดียวแล้วคนที่ออกมายืนยันในประเด็นดังกล่าวข้างต้นนี้ก็ไม่ใช่ใครที่ไหนหากแต่เป็นตัวของทางโรมาโน่เอง ไล่เลียงมาตั้งแต่โพสต์แรกของเขาที่มีการยืนยันถึงประเด็นนี้เลย ลิเวอร์พูลมีการเปิดการพูดคุยอย่างเป็นทางการกับนิวคาสเซิลสำหรับตัวของทางอเล็กซานเดอร์อิซัคหลังจากข้อเสนอแรกได้ถูกส่งไปแล้วโรมาโน่โพสต์ยืนยันผ่านหน้า X ส่วนตัวของเขา แต่ทางนิวคาสเซิลก็ได้ตอบปฏิเสธกลับมาอย่างที่ทาง The Athletic มีการรายงานข่าวทว่าตัวของทางนักเตะยังคงมีความปรารถนาที่อยากจะย้ายไปอยู่กับลิเวอร์พูลในตอนนี้มันยังไม่ได้มีการพูดคุยถึงดีลใหม่กัน แต่ลิเวอร์พูลมีการวางแผนจะยื่นข้อเสนอเข้าไปใหม่อีกครั้งและก็จะมีการยืนยันเรื่องนี้ออกมาในเร็วๆนี้ ซึ่งจากโพสต์ดังกล่าวข้างต้นของโรมาโน่เขาก็ตามมาด้วยโพสต์ที่2แบบติดๆกันเลยใจความอาจจะมีความแตกต่างกันออกไปเล็กน้อย ลิเวอร์พูลยื่นข้อเสนอแรกสำหรับทางอเล็กซานเดอร์อิซัคเข้าไปที่แพ็กเกจรวมเงื่อนไขโบนัสเพิ่มเติมรวมอยู่ที่ 120 ล้านปอนด์โรมาโน่โพสต์ นิวคาสเซิลได้ตอบปฏิเสธเพราะพวกเขายังไม่เปิดประตูสำหรับดีลนี้จนกว่าจะถึงตอนที่พวกเขาสามารถจะหาตัวตายตัวแทนเข้ามาได้แต่มันก็ไม่ได้การันตีว่าเรื่องนี้จะเกิดขึ้นกับสถานการณ์ณปัจจุบัน อิซัคก็ยังคงยืนยันกับทางนิวคาสเซิลถึงความปรารถนาของเขาที่มีความชัดเจนว่าเจ้าตัวต้องการจะย้ายไปอยู่กับทางลิเวอร์พูล มาฟังการอัปเดตข่าวสารจากตัวของทางฟาบริซิโอ โรมาโนเกี่ยวกับความเป็นไปได้ที่ตัวของทางอเล็กซานเดอร์ อิซัคจะได้ย้ายมาอยู่กับทางลิเวอร์พูลของเราหรือไม่กันไปแล้วข่าวต่อไปของวันนี้เรายังคงเกาะติดเกี่ยวกับเรื่องนี้ให้ครบถ้วนกระบวนความกันไปเลยแต่จะขยับมาดูอีกหนึ่งนักข่าวระดับ tier หนึ่งเช่นเดียวกัน คราวนี้มาถึงในรายของทางฟลอเรน แพลตเทนเบิร์กจากทาง Sky Sport เยอรมันซึ่งเขาก็มีการออกมาระบุชัดถึงเหตุการณ์ที่เกิดขึ้นไปในทิศทางเดียวกันกับตัวของทางโรมาโน่ดังกล่าวและมีการตอกย้ำให้เห็นถึงจุดยืนของตัวอิซัคเองเลยว่าเขามีมุมมองกับการย้ายทีมครั้งนี้อย่างไร นิวคาสเซิลได้ปฏิเสธข้อเสนออย่างเป็นทางการสำหรับทางลิเวอร์พูลเกี่ยวกับตัวของทางอเล็กซานเดอร์ อิซัคไปแล้วอย่างที่ทาง The Athletic มีการรายงานข่าวออกมาแพลตเทนเบิร์กโพสต์ยืนยันอย่างชัดเจนผ่านหน้า X ส่วนตัวของเขา อย่างไรก็ตามตัวของทางอิซัคยังคงต้องการที่จะย้ายไปอยู่กับทางสโมสรฟุตบอลลิเวอร์พูล เขาสามารถที่จะบรรลุข้อตกลงเงื่อนไขส่วนตัวด้วยวาจากันได้แล้วซึ่งจะเป็นการผูกมัดไปจนกระทั่งถึงปี 2031 อย่างที่มันมีการรายงานข่าวกันออกไปแล้วเรื่องนี้ก็มีการยืนยันแล้วด้วย ข้อเสนอได้ถูกยื่นไปแล้วหลังจากสามารถหาข้อตกลงในเรื่องของสัญญาส่วนตัวดังกล่าวได้แล้วการเจรจายังคงจะเดินหน้าต่อไปมันเป็นที่คาดหมายกันว่าลิเวอร์พูลจะมีการยื่นข้อเสนอครั้งใหม่เข้ามา จาก2โพสต์ดังกล่าวทั้งของโรมาโน่และแพลตเทนเบิร์กส่วนหนึ่งที่พวกเขามีการยืนยันตรงกันก็คือมีการตอบปฏิเสธข้อเสนอแรกของทางลิเวอร์พูลจากทางฝั่งของนิวคาสเซิลไปแล้วแต่ก็เป็นที่คาดหมายกันว่าทีมของเราจะมีการยื่นข้อเสนอครั้งใหม่เข้าไปเป็นหนที่2ตามมาในเร็วๆนี้แม้จะยังไม่สามารถที่จะระบุได้ว่ามันจะเป็นช่วงใดกัน เรามาลุยกันต่อเลยกับข่าวต่อไปของวันนี้ผมอยากจะขอพาเพื่อนๆขยับมาดูจากทาง The Athletic นำโดยทางเดวิดออนสตีนอีกหนึ่งนักข่าวระดับ tier หนึ่งด้วยเหมือนกันซึ่งเขาก็ได้รับการตั้งสมญาเอาไว้ว่าเทพเดวิดจากการที่เจ้าตัวมีการรายงานข่าวที่ค่อนข้างจะแม่นยำนั่นเอง ทีนี้ทางฝั่งของ The Athletic ก็มีการย่อยรายละเอียดลงไปให้ชัดเจนมากขึ้นกว่าเดิมว่าข้อเสนอที่ทีมของเรายื่นเข้าไปจริงๆนั้นมันอยู่ที่ตัวเลขการการันตีเงินให้กับทางนิวคาสเซิลที่110ล้านปอนด์แล้วก็จะมีบวกเพิ่มอีก10ล้านปอนด์เป็นส่วนของเงื่อนไขโบนัสเพิ่มเติมทำให้ดีลนี้มีมูลค่าสุทธิที่120ล้านปอนด์นั่นเองก่อนที่เราจะถูกตอบปฏิเสธกลับมาดังกล่าวข้างต้น นิวคาสเซิลยูไนเต็ดได้ตอบปฏิเสธข้อเสนออย่างเป็นทางการจากทางสโมสรฟุตบอลลิเวอร์พูลที่ 110 ล้านปอนด์สำหรับตัวของทางอเล็กซานเดอร์ อิซัคศูนย์หน้าตัวกลางของพวกเขา ออนสตีนระบุเอาไว้ในโพสต์ที่เขาได้เขียนเอาไว้ให้กับทาง The Athletic อิซัคเองต้องการจะย้ายออกจากทางนิวคาสเซิลในช่วงซัมเมอร์นี้ และเขาก็มีการไปฝึกซ้อมร่วมกับอดีตต้นสังกัดเก่าอย่างทางเรอัลโซเซียดาด ขณะที่ทีมของทางเอ็ดดี้ฮาวเองก็อยู่ในประเทศเกาหลีใต้ ซึ่งเป็นส่วนหนึ่งของการทัวร์ช่วงปรีซีซั่นที่ทวีปเอเชียของพวกเขา ก่อนหน้านี้ทางลิเวอร์พูลเองก็มีการติดต่ออย่างไม่เป็นทางการไปหาทีมคู่แข่งร่วมศึกพรีเมียร์ลีกและแสดงความสนใจในดีลที่มีตัวเลข 120 ล้านปอนด์ ด้านทีมจากแอนฟิลด์เองในตอนนี้ก็มีการยื่นข้อเสนออย่างเป็นทางการเข้าไปแล้วด้วยตัวเลขการันตีเงิน 110 ล้านปอนด์แล้วรวมกับเงื่อนไขโบนัสเพิ่มเติมต่างหากอีก 10 ล้านปอนด์แต่ถูกตอบปฏิเสธกลับมา จุดยืนของสโมสรจากเมอร์ซี่ไซด์ก็คือพวกเขาอาจจะยังไม่มีการยื่นข้อเสนอครั้งใหม่เข้ามาหลังจากที่ถูกตอบปฏิเสธข้อเสนอแรกของพวกเขาไปแล้วแต่ยังคงมีความสนใจในตัวนักเตะที่จะเดินหน้าต่อไป จากจุดนี้เราก็จะเริ่มเห็นความแตกต่างในรายงานข่าวเมื่อทางโรมาโน่และแพลตเทนเบิร์กบอกว่าเราน่าจะมีการยื่นข้อเสนอใหม่เข้ามาแน่ๆแต่ตัวของทางเดวิดออนสตีนไปตรงกันข้ามเลยเมื่อเขาบอกว่าลิเวอร์พูลของเราจะยังไม่มีการยื่นข้อเสนอใหม่อีกแล้วแต่ยังคงให้ความสนใจในตัวของทางนักเตะอยู่ ไปกันต่อเลยกับข่าวต่อไปของวันนี้เราจะมาดูอีกหนึ่งคนที่ก็มีรายงานข่าวถึงเรื่องนี้ออกมาด้วยเช่นเดียวกันแต่บอกได้เลยว่านี่ได้กลายมาเป็นนักข่าวตัวตึงสำหรับเรื่องของทางอเล็กซานเดอร์อิซัคอย่างแท้จริง เพราะจากการที่เราได้เห็นนักข่าวมีการให้ความเห็นที่ตรงกันข้ามกันอย่างสิ้นเชิงในเรื่องที่ว่าสุดท้ายแล้วเราจะมีการยื่นข้อเสนอใหม่เข้าไปอย่างเป็นทางการเป็นครั้งที่2สำหรับตัวของทางอิซัคหรือไม่อย่างไรกันแน่ ซึ่งในส่วนนี้ตัวของทางเบนจาคอบนักข่าวสายหงส์คนดังที่ทำงานให้กับทาง Talk Sport สื่อชื่อดังจากประเทศอังกฤษก็มีการฟันธงแบบตรงประเด็นไปเลยว่าข้อมูลของทางเดวิดออนสตีนนั้นถึงจะเป็นข้อมูลที่ถูกต้องกับการที่ทีมของเราจะไม่มีการยื่นข้อเสนอรอบที่2อีกแล้ว ซึ่งสิ่งที่ทำให้ผมบอกว่าจาคอบนี่แหละคือนักข่าวตัวตึงก็คืออันที่จริงแล้วเขามีการระบุเรื่องนี้มาก่อนบรรดานักข่าวอื่นๆเลยด้วยซ้ำก่อนที่สุดท้ายทุกคนก็จะรายงานข่าวออกมาไปในทิศทางเดียวกันหมดแล้วว่าลิเวอร์พูลของเราจะไม่มีการยื่นข้อเสนอตามมาอีกเป็นหนที่2จริงๆไม่ว่าจะเป็นตัวของทางฟาบริซิโอ โรมาโนเอียนดอยเดวิดลินส์ออนสตีนและรวมถึงบรรดาทุกคนที่ในตอนแรกเคยบอกว่าจะมีการยื่นข้อเสนอครั้งใหม่เข้ามาตอนนี้ก็ไปในทิศทางเดียวกันหมดกลับลำมาอยู่ที่ว่าจะยังไม่มีการยื่นข้อเสนอใดๆเข้าไปเป็นหนที่2 ข่าวเจาะพิเศษลิเวอร์พูลไม่มีแผนการจากในตอนนี้ว่าจะยื่นข้อเสนอใหม่เข้าไปอีกครั้งสำหรับตัวของทางอเล็กซานเดอร์อิซัคในตลาดรอบนี้จาคอบโพสต์ยืนยันอย่างชัดเจนผ่านหน้า X ส่วนตัวของเขา จากท่าทีการตอบปฏิเสธข้อเสนอจากทางฝั่งของสโมสรฟุตบอลนิวคาสเซิลยูไนเต็ดจึงหมายความว่าลิเวอร์พูลเองจะไม่ตามข้อเสนอด้วยการยื่นข้อเสนอใหม่เข้ามาเป็นครั้งที่2เพราะพวกเขาดูแล้วว่ามันจะเป็นเรื่องที่ไร้ประโยชน์เว้นเสียแต่ว่าทางนิวคาสเซิลเองจะยอมเปลี่ยนจุดยืนณปัจจุบันของพวกเขาและมีการติดต่อกลับมาหาทางลิเวอร์พูล ข้อเสนอที่ถูกตอบปฏิเสธกลับไปนั้นอยู่ที่ตัวเลข110ล้านปอนด์ทว่าข้อตกลงส่วนตัวกับทางอิซักนั้นมันไม่ได้เป็นประเด็นปัญหาใดๆซึ่งจากสถานการณ์ณปัจจุบันอย่างที่รายงานข่าวออกไปว่าในตอนนี้แม้ตอนแรกจะมีความขัดแย้งในเรื่องของรายงานข่าวที่ตรงกันข้ามกันทว่าณปัจจุบันนั้นตอนนี้ทุกสื่อออกมาระบุตรงกันหมดแล้วว่าลิเวอร์พูลของเราจะสงวนท่าทีและจะยังไม่มีการดำเนินการใดๆตามมานั่นเอง เรามาลุยกันต่อเลยครับกับอีกหนึ่งประเด็นข่าวที่เกาะติดกับเรื่องนี้อยู่อย่างใกล้ชิดแต่เราจะกลับมาดูกันดีกว่าว่าแล้วตัวของทางฟาบริซิโอ โรมาโนมีการออกมาอัปเดตสื่อข่าวส่งความเพิ่มเติมหรือไม่จากการที่ตอนแรกเขาก็บอกอยู่ว่าลิเวอร์พูลของเราน่าจะมีการยื่นข้อเสนอครั้งใหม่เข้ามาในเร็วๆนี้ซึ่งในตอนนี้เราก็ได้เห็นว่าแม้แต่ตัวของทางโรมาโนเองก็ออกมายอมรับเลยว่ารายงานข่าวครั้งแรกของเขาอาจจะคลาดเคลื่อนกับข้อเท็จจริงแล้วในตอนนี้มันจะขึ้นอยู่กับว่าทางนิวคาสเซิลจะเปิดกว้างสำหรับดีลนี้หรือไม่ซึ่งเงื่อนไขหลักสำคัญก็อยู่ที่การที่ว่าพวกเขาจะสามารถหาตัวตายตัวแทนของนักเตะเข้ามาได้หรือเปล่า ดังนั้นหากเราเห็นทางนิวคาสเซิลมีการหาตัวแทนเข้ามาได้ไม่ว่าจะเป็นในรายของทางเบนจามินเซสโกโยอันเน่วิซ่าหรือแม้กระทั่งคนอื่นๆที่ตกเป็นข่าวพัวพันกับพวกเขาอยู่ดีลนี้จะสามารถกลับมาเดินหน้ากันได้อีกครั้งหนึ่งซึ่งหากเป็นเช่นนั้นลิเวอร์พูลของเราถึงจะมีการยื่นข้อเสนอครั้งใหม่กลับไปนั่นเอง นิวคาสเซิลมีการตอบปฏิเสธข้อเสนอจากทางลิเวอร์พูลกลับไปนะโรมาโน่กล่าวยืนยันระหว่างที่เขาไปจัดรายการผ่านทางช่อง YouTube ของตัวเอง บางทีนี่อาจจะเป็นสาเหตุที่อธิบายได้ว่าทำไมคุณถึงได้เห็นรายงานข่าวมากมายกับทางลิเวอร์พูลว่าพวกเขาจะไม่มีการยื่นข้อเสนอครั้งใหม่เข้ามาอีกแล้ว แต่ภายในสโมสรเองลิเวอร์พูลเองก็รู้ดีว่านี่มันเป็นส่วนหนึ่งของเกมนะมันยังเป็นแค่ช่วงเริ่มต้นของเดือนสิงหาคมและมันยังคงเหลือเวลาอีกมาก ลิเวอร์พูลคาดเอาไว้อยู่แล้วว่านิวคาสเซิลจะยังคงยืนกรานจุดยืนของพวกเขาอย่างแข็งขันดังนั้นทางเดียวที่ดีลนี้จะสามารถเกิดขึ้นได้ก็คือหากทางนิวคาสเซิลได้ศูนย์หน้าระดับท็อปคนใหม่เข้ามาและตัดสินใจเป็นการภายในว่าจะยอมปล่อยตัวทางอิซักออกมา จากเงื่อนไขดังกล่าวข้างต้นที่ทางโรมาโน่มีการเน้นย้ำออกมามันจะทำให้เราได้เห็นภาพเรื่องนี้ค่อนข้างจะกว้างขึ้นเลย วันนี้มันเป็นการเล่นเกมกันระหว่าง3ฝ่ายไม่ว่าจะเป็นตัวของทางอเล็กซานเดอร์อิซักเองทางลิเวอร์พูลของเราและรวมไปถึงทางนิวคาสเซิลยูไนเต็ดดังนั้นในตอนนี้เราในฐานะเดอะค็อปและแฟนบอลของลิเวอร์พูลก็คงทำได้เพียงแค่ตามเชียร์ให้พวกเขามีการเซ็นสัญญากับศูนย์หน้าคนใหม่เข้ามาโดยเร็วเพื่อที่จะเปิดประตูให้กับทางอิซักได้ย้ายออกมาอยู่กับสโมสรของเราต่อไปตามลำดับ หลังจากเราฟังท่าทีทั้งฝั่งของนิวคาสเซิลและทางลิเวอร์พูลของเรากันไปแล้วหลายๆคนก็คงอยากจะรู้กันต่อไปว่าแล้วตัวของทางอเล็กซานเดอร์อิซักล่ะเขามีการดำเนินการอะไรไปแล้วอย่างไรกันบ้างหรือไม่ ซึ่งในประเด็นนี้มันก็มีรายงานข่าวที่น่าสนใจออกมาจากทางเดฟโอซีคอปสื่อที่เจาะข่าวของทีมเราโดยเฉพาะ เมื่อพวกเขาขึ้นพาดหัวข่าวใหญ่ประจำวันเลยว่าข่าวเจาะพิเศษอเล็กซานเดอร์อิซักได้รับการคาดหมายว่าจะมีการขึ้นบัญชีขอย้ายทีมออกจากทางนิวคาสเซิลอย่างเป็นทางการ หลายคนอาจจะสงสัยว่าการดำเนินการแบบนี้ของนักเตะมันจะมีความหมายว่าอย่างไรกันก็คือการที่เจ้าตัวจะมีการแจ้งกับทางสโมสรไปอย่างชัดเจนเลยว่าเขาจะขอย้ายทีมออกไปแต่มันจะแตกต่างจากการที่ตอนแรกเขามีการเข้าไปพูดแบบปากเปล่าแต่ว่าหนนี้จะเป็นการยื่นขอขึ้นบัญชีย้ายทีมอย่างเป็นทางการ นั่นหมายความว่าหากตัวของทางอิซักมีการดำเนินการเช่นนั้นปกติตอนที่นักเตะย้ายทีมออกไปพวกเขาจะได้เงินค่าความภักดีหรือ loyalty fee จากสโมสรต้นสังกัดทว่าในทางตรงกันข้ามหากมันคือตัวของทางนักเตะเองที่ร้องขอขึ้นบัญชีย้ายทีมแบบนี้มันจะทำให้นักเตะเหล่านั้นไม่ได้ royalty fee หรือเงินค่าความภักดีในส่วนนี้นั่นเองเรียกได้ว่าตัวของทางอิซักได้ทุ่มแบบเต็มร้อยเพื่อหวังจะให้ดีลนี้เกิดขึ้นให้ได้ แล้วยิ่งไปกว่านั้นทาง Talksport ก็มีการออกมารายงานข่าวเพิ่มเติมไปด้วยว่านอกจากการจะขอขึ้นบัญชีย้ายทีมอย่างเป็นทางการแล้วตัวของทางอีซักยังมีการบอกกล่าวกับนิวคาสเซิลไปอย่างชัดเจนเลยว่าจะไม่ขอลงเล่นให้กับพวกเขาอีกและแม้ว่าจะถูกบีบบังคับแต่เขาเองก็จะไม่ยอมซึ่งนั่นอาจจะกลายมาเป็นผลเสียในบรรยากาศกับห้องแต่งตัวของทางนิวคาสเซิลได้ มันไม่มีโอกาสที่ทางอีซักจะลงเล่นให้กับทางนิวคาสเซิลอีกแล้ว Talksport ระบุ หากพวกเขามีการบีบบังคับเขาตัวของทางนักเตะเองก็จะตอบปฏิเสธการลงเล่นด้วยหัวใจของเขาและนั่นจะส่งผลกระทบเป็นวงกว้างต่อห้องแต่งตัวและบรรดาเพื่อนร่วมทีมของเขาด้วย ไปกันต่อเลยกับข่าวต่อไปของวันนี้เราจะมาดูอีกหนึ่งสายข่าวของนิวคาสเซิลอย่างทางคีธดาวนี่ซึ่งปัจจุบันทำงานให้กับทาง Sky Sports สื่อเชื่อถือได้ของประเทศอังกฤษกันบ้าง เพราะหลายคนหลังจากเห็นข่าวออกมาแบบรัวๆเช่นนี้ก็สงสัยว่าสุดท้ายแล้วการย้ายทีมของทางอเล็กซานเดอร์อิซักนั้นมันจะกลายมาเป็นมหากาพย์ที่ลากยาวไปจนถึงช่วงท้ายตลาดซื้อขายนักเตะซัมเมอร์นี้เลยหรือไม่อย่างไรกัน ซึ่งตัวของทางดาวนี่ก็มีการระบุชัดเลยว่าอันที่จริงแล้วมันก็มีเส้นตายที่ทุกฝ่ายได้ขีดกันเอาไว้แล้ว ซึ่งคาดว่ามันน่าจะได้ข้อยุติก่อนช่วงกลางเดือนสิงหาคมนี้ที่ฤดูกาลใหม่จะกลับมาเริ่มต้นขึ้นนั่นเอง เพราะทางนิวคาสเซิลเองก็ไม่อยากจะปล่อยให้มันส่งผลกระทบสำหรับการลงเล่นในการแข่งขันฤดูกาลใหม่ของพวกเขา เช่นเดียวกันกับการที่ทางลิเวอร์พูลของเราก็ไม่อยากจะปล่อยให้เรื่องนี้มันรากยาวจนกลายมาเป็นมหากาพย์แบบไม่มีที่สิ้นสุด ความรู้สึกของผมก็คือเรื่องนี้จำเป็นต้องได้รับการจัดการอย่างรวดเร็วที่สุดนะ ดาวนี่กล่าว ผมไม่คิดว่ามันจะเป็นดีลที่ยืดเยื้อไปจนกระทั่งถึงช่วงสิ้นเดือนสิงหาคมด้วยเหตุผลที่เกี่ยวข้องกับเรื่องของตัวเลข ตอนนี้พวกเขามีการยื่นข้อเสนออย่างเป็นทางการไปแล้ว และมันก็มีแนวโน้มว่าสุดท้ายแล้วดีลนี้น่าจะสามารถตกลงกันได้ ทางฝั่งของทางนิวคาสเซิลเองก็ไม่สามารถที่จะปล่อยให้เรื่องนี้มันยืดยาวไปตลอดจนการแข่งขันฤดูกาลใหม่เริ่มต้นขึ้นได้ และผมก็คิดว่าเราจะได้ข้อสรุปเกี่ยวกับเรื่องการย้ายทีมในครั้งนี้ของทางนักเตะก่อนวันที่ 16 สิงหาคม จากคำยืนยันดังกล่าวข้างต้นของทางคีธดาวนี่เราก็กาบนปฏิทินเอาไว้ได้เลย เพราะวันที่ 16 สิงหาคมนั้นมันคือวันที่ทีมของเราจะลงประเดิมสนามเกมแรกกับการแข่งขันพรีเมียร์ลีกฤดูกาลใหม่ที่เราจะลงเล่นที่ถิ่นแอนฟิลด์ของเราต้อนรับการมาเยือนของทางเดอะเชอรี่บอร์นมัธ เรามาลุยกันต่อเลยกับข่าวต่อไปของวันนี้เราจะมาดูความคิดเห็นของทางแอนโทนีกอร์ดอนปีกของทางนิวคาสเซิลต่อเรื่องการย้ายทีมของทางอเล็กซานเดอร์อิซักกันบ้าง เพราะเขาน่าจะเป็นคนที่เข้าใจความรู้สึกและหัวอกของอิซักดีที่สุดหลังจากเมื่อซัมเมอร์ที่แล้วตัวของทางกอร์ดอนเองก็ตกเป็นข่าวเรื่องการจะย้ายมาอยู่กับทางลิเวอร์พูลของเราแต่สุดท้ายก็ถูกทางนิวคาสเซิลกระโดดมาขวางเอาไว้นั่นเอง ใช่เลยมันเป็นความจริงมันเกิดขึ้นแบบนั้นกอร์ดอนกล่าวระหว่างที่เข้าไปให้สัมภาษณ์พิเศษกับทางเครกโฮปอีกหนึ่งนักข่าวสายนิวคาสเซิลจากทางเดลี่เมลหลังจากถูกสอบถามว่าตัวของเขาเองก็เคยเผชิญหน้ากับสถานการณ์ที่ยากลำบากแบบนี้มาใช่หรือไม่ตอนที่ตกเป็นข่าวเรื่องการย้ายทีมไปสู่ทางลิเวอร์พูล ผมเองเป็นคนหนึ่งที่ไม่เคยโกหกนะและผมก็ยอมรับว่ามันเป็นช่วงเวลาที่ยากลำบากจริงๆเพราะในตอนนั้นผมมีการแข่งขันในศึกยูโรและมันก็ส่งผลกระทบในด้านจิตใจกับตัวของผมเป็นอย่างมาก ผมได้ไปลงเล่นที่นั่นแต่ว่าสุดท้ายแล้วผมกลับไม่ได้ลงสนามจากนั้นมันก็มีเรื่องของการย้ายทีมเข้ามา มันเกี่ยวข้องเกี่ยวกับเรื่องของกฎแฟร์เพลย์ทางการเงินและผมก็คิดว่ายังไงเสียในตอนนั้นผมคงจะได้ย้ายทีมออกมาในจุดใดจุดหนึ่งแต่สุดท้ายมันก็ไม่ได้เกิดขึ้น มันทำให้หัวของผมเรียกได้ว่าปั่นป่วนไปหมดเลยนะเพราะผมคิดไปแล้วจริงๆว่าผมจะได้ย้ายทีมแต่สุดท้ายผมก็ต้องกลับมาคิดอีกรอบว่าเราไม่ได้ย้ายทีมจริงๆแล้วนะมันจึงเป็นเรื่องที่ทำใจได้ยาก ผมเองก็เป็นมนุษย์คนหนึ่งนะมันเป็นเรื่องที่ยากมากกับการที่คุณต้องมาเจออะไรแบบนี้นี่คือเหตุผลที่อธิบายได้ว่าทำไมผมถึงเข้าใจเลยว่าตัวของทางอเล็กซ์กำลังต้องเผชิญอยู่กับอะไรผมเข้าใจความรู้สึกของเขาแล้วมันก็เป็นช่วงเวลาที่ยากลำบากมากๆสโมสรเองก็ต้องผ่านเรื่องราวมากมายเหมือนกันผมก็ได้แค่หวังว่าท้ายที่สุดแล้วทุกคนจะได้ในสิ่งที่พวกเขาต้องการนะ แล้วเพื่อนๆล่ะคิดเห็นอย่างไรกันบ้างร่วมแสดงความคิดเห็นกันไว้ได้ใต้คลิปเลยและเอาไว้พบกันใหม่ในคลิปหน้าสวัสดีครับ